เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้เราก็มาจัดให้ตามคำขอนะครับกับ ยี่สิบ อันดับสุดยอดเกมมือถือจากการ์ตูนอนิเมะครับที่ดีที่สุดประจำ store ไทยของปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันนะครับต้องยอมรับเลยว่าแนวนี้ทำออกมาเยอะ แล้วก็ปิดตัวเจ๊งกันไปเยอะเช่นเดียวกัน ในคลิปนี้ครับมาอัปเดตกันสักหน่อยว่าจะมีเกมไหนที่ยังคงเปิดแล้วก็ยังน่าเล่นกันอยู่บ้างใครตามหาเกมอนิเมะมาดู store ไทยกันได้เลยครับเล่นฟรีกันทุกเกมแน่นอนในคลิปนี้ส่วนก่อนจะไปรับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม ONE PUNCH MAN The Strongest หลังจากที่มีภาคใหม่อย่างภาค World ออกมาเมื่อปีที่แล้วครับกระแสในภาคนี้ก็แทบจะไม่ลดลงเลยกับ ONE PUNCH MAN The Strongest นี่คือเกม One Punch Man แนว Turn Based จัดทีมต่อสู้ที่ฮิตสุดๆในปี สองพันยี่สิบห้า ครับคนยังเล่นกันเยอะแบบต่อเนื่องแล้วทำมาได้สนุกอีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาตัวละครท่าไม้ตายต่างๆก็เป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของอนิเมะเป๊ะๆจุดเด่นหลักคงหนีพ้นการจัดทีมแล้วก็กราฟิกที่สวยงามครับเปิดมานานหลายปีคนเล่นเยอะจริงๆจัดว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือแนวจัดทีมต่อสู้จากการ์ตูนอนิเมะที่ต้องมาติดอันดับกันอย่างแน่นอนล่ะครับ เกมต่อไป HAIKYU Touch the Dream อีกหนึ่งเกมที่มาแรงมากๆครับหลังจากเปิดให้บริการบน store ไทยไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่คือเกมมือถือวอลเลย์บอลจากอนิเมะชื่อดังอย่าง HAIKYU โดยภายในเกมนี้ครับจะเป็นการจัดทีมแข่งขันวอลเลย์บอลครับวางตัวนักกีฬาผ่านโหมดการเล่นที่เขาใส่กันมาแบบแน่นๆทั้งเนื้อเรื่อง พี วี พี Special Battle แถมล่าสุดยังมีการอัปเดตโรงเรียนใหม่คอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันเข้ามาอีกงานภาพกราฟิกก็สวยงามมากๆครับบวกกับงาน เอส ดี ตัวละครไซมินิน่ารักครับที่สำคัญภายในเกมนี้มีภาษาไทยคอเกมที่ชื่นชอบการ์ตูนวอลเลย์บอลหรืออนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วถือว่าไม่ควรพลาดล่ะครับ พามาดูกันต่อกับเกม Dragon Ball Legends เกมมือถือแนวแอคชั่นผสม Strategy อาร์ พี จี จากการ์ตูนดังอย่าง Dragon Ball ที่เปิดบริการกันมานานครับแต่ว่าคนเล่นออนไลน์ทั่วโลกนี่เยอะมากๆการันตียอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งแถมตัวเกมยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องชนิดที่ว่าไม่ทิ้งคนเล่นครับอัปเดตกันมาเรื่อยๆเราจะได้พบเจอกับตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเช่นโงกุนเบจิต้าจอมมารบูและก็คนอื่นๆอีกมากมายจนนับไม่ถ้วนครับภายในเกมนี้รองรับโหมดการเล่นกันมาเพียบทั้งอีเวนต์เนื้อเรื่องและก็ขาดไปไม่ได้เลยครับระบบโดดเด่นของเขาคือ พี วี พี ในเรื่องของกราฟิกมาแบบระดับ high-end นะแม้ว่าจะเป็นเกมเก่าก็ตามทีแต่ว่าสายฟรีเกมนี้อยู่ไม่ยากจนเกินไปครับใครอยากได้เกมยอดฮิตมีคนเล่นเยอะเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้แหละครับ มากันกับเกม One Piece Bounty Rush ยอดดาวน์โหลดทะลุไปกว่า ห้าสิบ ล้านครั้งกันแล้วครับ กับอีกหนึ่งเกมมือถือจากการ์ตูนอนิเมะยอดฮิตอย่าง One Piece Bounty Rush ที่สำหรับเกมนี้ไม่ติดอันดับไม่ได้กันอย่างแน่นอนนะ เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ครับ ส่งตรงจากบันไดนัมโคเข้าประกวดกันอีกหนึ่งเกมแล้ว นี่คือเกมมือถือสไตล์แอคชั่นที่จะให้เราจัดทีมตัวละครจากการ์ตูน One Piece ครับ บอกตรงนี้เลยว่าตัวละครเนี่ยขนกันมาเพียบ แล้วก็กราฟิกสวยงามขั้นเทพมากๆ เอฟเฟกต์ skill movement ต่างๆ ดูไหลลื่นครับ แถมยังดึงจุดเด่นของเหล่าตัวละครออกมาได้แบบครบถ้วน ที่สำคัญตอนนี้มีเวอร์ชัน Steam กันด้วย เอาเป็นว่าใครอยากได้เกมออนไลน์จากการ์ตูน One Piece ครับ เล่นฟรีกันด้วย ลองดูเกมนี้ละกันครับ เกมต่อไปกัปตันซึบาสะเอช ถ้าคลิปเกมการ์ตูนอนิเมะจะขาดการ์ตูนระดับตำนานในยุค เก้าสิบ อย่างกัปตันซึบาสะไปได้ยังไงล่ะครับ โดยตัวเกมนั้นจะเป็นการจัดทีมนักฟุตบอลระดับตำนานของเรื่องครับ ออกแข่งขันในลีกต่างๆ อัดแน่นด้วยท่าไม้ตายชนิดที่ว่าเวอร์วังอลังการงานสร้างเกินมนุษย์ มาพร้อมกับภาษาไทยกันอีกด้วยครับสำหรับเกมนี้ คือคุณยังสามารถใช้ทักษะจากอนิเมะเรื่องนี้กันได้ครับ ทั้ง Overhead Kick Tiger Shot หรือจะเป็น Drive Shoot มุมมองการเล่นทำออกมาได้ดี เล่นง่ายแถมมันสะใจรองรับการเล่นแบบ พี วี พี กับเพื่อนกันได้อีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมจากกัปตันซึบาสะที่งานดีและก็มีภาษาไทยแหละครับ มากันกับเกม The Seven Deadly Sins ภาคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับยังไม่มากันสักทีนะ เล่นภาคเก่ารอไปก่อนละกันสำหรับแฟนๆเจ็ดบาป ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็ถือได้ว่าอมตะจริงๆ ทุกวันนี้คนยังเล่นกันเยอะอยู่ ภายในเกมนั้นมาแบบแนว อาร์ พี จี จัดทีมต่อสู้ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่างานภาพกราฟิกของเขานั้นทำออกมาได้สวยงาม มีแอนิเมชัน cutscene ให้ดูกันเป็นระยะระยะด้วย แถมตัวเกมมีซับไทยให้อ่าน เพื่อเพิ่มความฟินสำหรับคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งก็มีกว่า หนึ่งร้อย ฉากให้ได้ติดตามกันส่วนทางด้านของการต่อสู้เกมนี้จะมาสไตล์ turn-based จัดทีม โดยรวมถือได้ว่าค่อนข้างสนุกเล่นกันได้แบบไม่มีเบื่อ สำหรับคนไหนครับที่ยังไม่เคยลองเกมนี้ถือว่าพลาดมากๆนะครับ มาดูกันต่อด้วยเกม Mobile Suit Gundam เกมหุ่นยนต์รบกันดั้มหนึ่งเดียวประจำคลิปวันนี้ครับที่เขาจะมาแนว อาร์ พี จี ให้เราจัดกองกำลังหุ่นยนต์รบในจักรวาลกันดั้มกันเลย โดยจุดเด่นของตัวเกมครับ คือระบบการต่อสู้แบบ หก วี หก ให้เราควบคุมหุ่นยนต์รบแบบเท่ๆครับ ออกทำภารกิจต่อสู้แบบ autoplay นอกจากนั้นครับตัวเกมยังมีแอนิเมชันที่เป็นบทสรุปของเรื่องราวจากทุกภาคให้เราได้ชมกันด้วย งานนี้แฟนๆกันดั้มถือว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ พามาดูกันต่อด้วยเกมโปเกมอน Unite ถ้าพูดถึงการ์ตูนอนิเมะที่ได้รับความนิยมกันทั่วโลกเนี่ยคงหนีไม่พ้นเจ้าปิกาจูแล้วก็เหล่าโปเกมอนแล้วครับนี่คือเกม MOBA หนึ่งเดียวประจำคลิปวันนี้นะซึ่งเกม MOBA ใน store บ้านเรานั้นก็ถือได้ว่ามีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่ถ้าอยากได้งานภาพกราฟิกสไตล์น่ารักแบบโปเกมอนแล้วก็เกมเมอร์เนี่ยก็มีตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวคือโปเกมอน Unite เท่านั้นสำหรับเกมนี้เน้นการเล่นแบบทีมเวิร์กวางแผนการโจมตีดังป้อมฝ่ายตรงข้ามฮีโร่แต่ละตัวจะยกจุดเด่นในซีรีส์โปเกมอนเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนทั้ง skill การวิวัฒนาการร่างต่างๆแฟนๆเนี่ยน่าจะชอบกันละครับในจุดนี้จัดได้ว่าเป็นหนึ่งเกมลิขสิทธิ์แท้จากโปเกมอนครับที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนละครับ เกมต่อมา Black Clover M เกมมือถือแนว turn-based จัดทีมต่อสู้งานโคตรดีตัวใหม่ล่าสุดจาก Black Clover ครับที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กราฟิกเกมนี้ยังคงดูดีแบบไม่ตกยุคใส่ detail ของการจัดทีมมากันแบบละเอียดยิบทั้งการแพ้ทางของท่าต่างๆทั้งสายการเล่นของตัวละครที่ขนตัวละครยอดฮิตกันมาแบบแน่นเกมแถมยังมีการใส่คอนเทนต์อื่นให้ทำแก้เบื่อกันเยอะมากเช่นเรื่องของการตกปลาลงดันเล่นไพ่ทำอาหารอะไรแบบนี้กันด้วยโดยจุดเด่นคงหนีพ้นงานภาพกราฟิกนี่นะครับที่มาในสไตล์อนิเมะคุณภาพสูงต้นฉบับของแท้กันมาเองทั้งการออกแบบ ยู ไอ Effect Skill ของตัวละครรวมไปถึงท่าไม้ต่างๆเนี่ยก็หาตัวเปรียบได้ยากนะครับสำหรับเกมนี้ พามาดูกันต่อกับเกม Tower of God New World นี่เป็นอีกหนึ่งแนวเกมยอดฮิตครับนั่นคือเกมแนว Idle อาร์ พี จี นั่นเองจากอนิเมะของหอคอยเทพเจ้าโดยตัวเกมนั้นยังคงเอกลักษณ์ความโดดเด่นการเล่นที่เข้าใจง่ายเข้าถึงได้ง่ายแต่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพการเล่นที่ทำออกมาได้น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานท่าต่างๆการวางตำแหน่งการวางกลยุทธ์ตามความชอบเกมนี้กราฟิกถือว่าดูดีไม่ไก่กาครับขณะต่อสู้นั้นจะมี cutscene ท่าไม้ตายเท่ๆของเหล่าตัวละครให้เราได้ชื่นชมกันด้วยแถมเนื้อเรื่องก็อ้างอิงจากต้นฉบับกันมาเป๊ะตัวเกมเล่นไม่ยากครับการต่อสู้เน้น auto กันมาให้ทั้งหมดแล้วตามสไตล์ของเกมแนว Idle อาร์ พี จี บวกกับมีภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้วด้วยฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์นี้เล่นไม่ยุ่งยากจนเกินไปลองดูเกมนี้กันได้เลยครับ พามาดูกันต่อกับเกม Solo Leveling Arise เกมอนิเมะจะขาดอนิเมะเรื่องดังแห่งยุคอย่าง Solo Leveling ไปไม่ได้อย่างแน่นอน ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่งานดูดีแล้วก็ เอฟเฟกต์ skill อลังการงานสร้างมากๆ แน่นอนว่าภายในเกมครับผู้เล่นจะได้สนุกกับเรื่องราวจากต้นฉบับแบบลิขสิทธิ์แท้มาเองครับไม่ใช่เกมเถื่อนว่าจะปิดหนีกันไปนะกราฟิกที่ใส่มาเนี่ยทำให้เกมนั้นมีมิติลูกเล่นเหนือชั้นกว่าพวกเกมเก่าๆอลังการงานสร้างมากๆทั้ง เอฟเฟกต์ skill แล้วก็ฉาก cutscene ในการต่อสู้ ส่วนทางด้านการต่อสู้นั้นก็ยังคงเอกลักษณ์ครับ ให้เราโชว์ลีลา skill ความเท่ของตัวละครเอามาได้แบบขั้นสุด ภายในเกมนั้นก็รองรับภาษาไทยแล้วด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบความเป็น Solo Leveling อยู่แล้วเกมนี้ถือว่าควรค่าแก่การเล่นละครับ ต่อกันที่เกม Blue Lock พี ดับเบิลยู ซี ถ้ายุค เก้าสิบ นั้นมีกัปตันซึบาสะครับ ยุคนี้ก็ต้อง Blue Lock แหละสำหรับอนิเมะฟุตบอล นี่คืออีกหนึ่งเกมบอลบนมือถือตัวใหม่ล่าสุดจากอนิเมะขังดวลแข้งนั่นเอง ตัวเกมนั้นจะให้เราปั้นตัวละครฝึกฝนนักเตะส่งลงแข่ง และก็จะมีแอนิเมชันแบบ Live ทู ดี ให้ได้ชื่นชมกันด้วย ยิ่งฝึกซ้อมมากเท่าไหร่ตัวละครของเราก็ยิ่งแข็งแกร่ง พร้อมลุยภารกิจต่างๆ ภายในเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับโหมดการเล่นก็สามารถ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นกันได้ งานภาพกราฟิกอาจจะมาเป็นแนวตั้งนิดนึงครับ เล่นง่ายดี เล่นชิล เล่นเพลินๆ ลายเส้นเขาส่งตรงมาจากอนิเมะเลยนะ ใครที่เป็นแฟนของ Blue Lock อยู่แล้วเนี่ย อยากได้เกมมือถือแนวฟุตบอล ปั้นนักเตะในทีมของตนเองก็ลองแวะเวียนไปดูครับ มาจัดกันต่อกับเกม Slam Dunk มีเกมฟุตบอลแล้วก็ต้องมีเกมบาสเกตบอลกันละครับ และจะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ Slam Dunk ซีรีส์การ์ตูนบาสยุค เก้าสิบ ที่ยอดฮิตมากๆ ภายในเกมเราจะได้เจอกับตัวละครจากการ์ตูนในเรื่องกันเพียบครับ ตัวเกมก็จะมีโหมดการเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น สาม วี สาม แบบทีมไต่ ranking จัดอันดับต่างๆ กราฟิกภายในเกมจะไม่ได้เน้นความสมจริงครับ แต่ว่าถูกดีไซน์มาสไตล์แบบความน่ารักย่อส่วนภายในเกมนั้นก็รองรับภาษาไทยกันมาแบบเต็มรูปแบบแล้วอีกด้วย ยอดดาวน์โหลดปัจจุบันครับทะลุไปกว่า หนึ่ง ล้านครั้งแล้ว อาจจะไม่ใช่เกมบาสที่ดีที่สุด แต่ถ้านึกถึงเกมบาสจากการ์ตูนอนิเมะเกมนี้ต้องมาติดอันดับละครับ เกมอันดับที่ สิบสี่ Pokemon ที ซี จี Pocket สิบ ล้านดาวน์โหลดกันอย่างรวดเร็วเมื่อปีที่แล้วครับ ใครเป็นแฟนของโปเกมอนเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้คืองานดีมากๆเลย นี่คือเกมการ์ดจากเหล่าโปเกมอนครับ ให้เราจัด deck ตัวละครที่เราชื่นชอบออกไป fight กับผู้เล่นคนอื่น ใช้กลยุทธ์ผสมผสานกับการบริหารดวงตามแบบฉบับของเกมการ์ดนั่นเอง ที่ชอบเลยครับคือเกมนี้การ์ดเนี่ยทำออกมาแบบงานสวยงานเนี้ยบมากๆ น่าสะสมกันแบบที่สุดแล้ว ใครตามหาเกมการ์ดเปิดใหม่ที่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้กระแสความร้อนแรงยังคงมาอย่างต่อเนื่องต้องโปเกมอน ที ซี จี Pocket เท่านั้นละครับ เกมอันดับที่ สิบห้า Bleach Brave Soul เกมแอคชั่น ทรี ดี ครับ จากอนิเมะ Bleach เทพมรณะครับลิขสิทธิ์แท้ส่งตรงจาก K-Lab ที่จุดเด่นนะก็มีเนื้อหาให้เล่นกันเยอะมากๆ ทั้งเรื่องราวต่างๆภายในอนิเมะ เรื่องราวส่วนเสริมชนิดที่ว่าหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้ว ตัวละครของเขาเนี่ยใส่กันมาแบบแน่นๆจุกๆยกเกมครับ แถมเกมนี้ยังรองรับการเล่น co-op กับเพื่อน แล้วก็ระบบกิลด์กันได้ มีโหมด พี วี พี นะครับ ซึ่งก็ขาดไปไม่ได้อย่างแน่นอนสำหรับเกมแนวนี้ แต่ด้วยความที่เป็นเกมเก่ากราฟิกอาจจะไม่ได้สวยเวอร์วังเท่ากับเกมยุคใหม่ๆนะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนี่ก็คือเกม Bleach บนมือถือที่มีคนเล่นออนไลน์มากที่สุดแล้วล่ะครับ เกมต่อไป My Hero Academia Ultra Impact เกมมือถือแนว Turn Based อาร์ พี จี ครับ จากอนิเมะ My Hero นั่นเอง โดยเกมนี้การต่อสู้จะมาในลักษณะของ Command Battle ลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai Namco เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับ กราฟิกภายในเกมนั้นเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากอนิเมะกันแบบเป๊ะๆเลย ทั้งพวกการใช้งาน skill cutscene ถือว่าดูดีใช้ได้ครับ ส่วนระบบการเล่นอื่นๆก็ใส่กันมาครบถ้วนทั้งเรื่องราวภายในเกม dungeon ซึ่งก็ยังคงเสน่ห์ของความเป็น My Hero Academia เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนนั่นเองครับ ทำให้เกมนี้เพิ่มความน่าเล่นขึ้นไปอีกเท่าตัว หากใครที่ชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว ถือว่าแนะนำไปลองกันดูครับ พามาดูกันต่อกับเกม The Seven Deadly Sins Idle Adventure ในยุคปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ใครๆก็หันมาทำเกมแนว Idle อาร์ พี จี นะ เล่นง่าย เล่นชิล นี่คือเกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดจากอนิเมะเจ็ดบาป ผสมผสานเกมจัดทีมต่อสู้เข้าไว้กับแนว Idle อาร์ พี จี จุดเด่นของเกมคืองานภาพกราฟิกนี่แหละครับ ที่จะมาสไตล์แบบการ์ตูนตัวเล็กไซส์มินิ ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ็ดบาปเวอร์ชันที่น่ารักเอามากๆ ส่วนการเล่นครับก็ตามสเต็ปของเกม Idle เลย ตัวละครจะฟาร์มทรัพยากรให้อัตโนมัติเรามีหน้าที่ในการคอยอัปเกรดสร้างทีมที่แข็งแกร่งเพื่อตะลุยด่านต่อไปให้ได้ ตัวเกมมาแบบแนวตั้งเน้นเล่นเพลินๆครับ และก็ภายในเกมนี้ใส่ภาษาไทยกันมาให้พร้อมแล้วด้วยล่ะครับ เราพามาดูกันต่อกับเกม Fairy Tail Fierce Fight อีกหนึ่งเกมจาก Fairy Tail ครับ ที่แฟนๆน่าถูกใจกันอย่างแน่นอนแหละ เพราะว่าต้นฉบับนั้นส่งตรงกันมาขนาดนี้ ทั้งเหล่าตัวละครเรื่องราวภายในเกม ยิ่งงานภาพกราฟิกเนี่ยคือแทบจะถอดแบบกันมาเลยจริงๆครับ แถมตัวเกมยังมีการอัปเดตต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานชนิดที่ว่าไม่ทิ้งคนเล่นนะ กราฟิกทำออกมาได้สวยครับ ทั้งฉาก skill เอฟเฟกต์แสงสีต่างๆ ระบบ gameplay จะเป็นการจัดทีม สาม ตัวละคร งานแอคชั่นนั้นถือว่าผ่านงานดีเล่นง่ายมันสะใจด้วย สุ่มกาชา fight กันใน arena หรือแม้แต่พวกระบบ Idle เกมนี้ก็รองรับเหมือนกันครับ งานดีมีคุณภาพนะที่คอเกมแนวแอคชั่นถือว่าพลาดไม่ได้อีกหนึ่งเกมครับ ยิ่งเป็นแฟนของ Fairy Tail เนี่ยเกมนี้ควรค่าแก่การเล่นแน่นอนละครับ เกมอันดับที่ สิบเก้า Sword Art Online Integral Fighter เกมมือถือที่ผสมผสานหลายแนวเกมเอาไว้ภายในเกมเดียวได้อย่างลงตัวครับ จากอนิเมะ Sword Art Online เรานั้นจะรับบทเป็นหนึ่งในตัวละครที่ติดอยู่ในโลกของเกมนี้ ต้องหาทางออกมาให้ได้ด้วยการเคลียร์ dungeon ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ชั้นกันเลย ส่วนระบบ gameplay นั้นจะเป็นรูปแบบของเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ เรียกได้ว่าใส่กันมาเต็มๆ ทั้งฉากการต่อสู้ความแอคชั่นที่ดูแล้วน่าเล่นน่าสนใจน่าลองกันมากครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยก็สามารถปรับแต่งกันได้อย่างอิสระ รวมไปถึงพวก skill อาวุธ แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ก็สามารถปรับแต่งกันได้เช่นเดียวกัน ว่ากันว่านี่เป็น Sword Art Online ที่ rate กาชาโหดที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาเลยแหละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade แม้ว่าจะเปิดตัวกันไปบน store ไทยกันได้ไม่นานครับ แต่นี่คือเกมมือถือตัวใหม่ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงน่าเล่น และได้รับความนิยมสูงมากๆ นี่คือเกมมือถือแนว Turn Based อาร์ พี จี ครับ จากอนิเมะ Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมาร ภายในเกมนั้นถือว่างานค่อนข้างคุณภาพเลย ยกต้นฉบับกันมาแบบจัดเต็ม ทั้งงานภาพกราฟิกที่สวยงามตามอนิเมะ รอบนี้มีภาษาไทยกันมาให้แล้วกันด้วย เป็นเกมมือถือแนว Turn Based จากอนิเมะที่ไม่ติดอันดับต้องโดนทวงถามกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ครบทั้งหมดครับกับ ยี่สิบ อันดับเกมมือถือจากการ์ตูนอนิเมะครับที่เปิดให้บริการเล่นฟรีบน store ไทย อัปเดตล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ใครเป็นแฟนของอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้กันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ